สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาร้านหนึ่งคิทเช่น อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านจะตั้งอยู่แถวๆโซนดอกไม้ที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ จุดเด่นก็คืออาคารที่เป็นอิฐสีส้มแบบนี้นะคะ เหมือนต่างประเทศเลยค่ะ ทางเข้าร้านก็จะมีสองทางด้วยกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นทางเข้าด้านหน้าค่ะตรงนี้จะเป็นทางเข้าด้านข้างนะคะ ซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือประตูเหล็กที่มีความคลาสสิกอันนี้ค่ะที่จริงเราอยากได้ที่นั่งตรงนี้นะคะ แต่ตอนที่มาถึงร้านเนี่ย ที่นั่งตรงนี้ไม่ว่าง เราก็เลยต้องไปนั่งที่อื่นค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของร้านนะคะ ก็จะมีเสียงน้ำตกนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใบไม้เยอะแยะเลยค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะประตูไม้แบบนี้สวยดีเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูขนมด้านในกันนะคะ ที่นี่มีขนมให้เลือกเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมหวานค่ะ แล้วเขาก็จะตกแต่งอย่างสวยงามน่ากินมากเลยค่ะคนนี้ก็คือเชฟหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านน้องเพิ่งอบขนมเสร็จนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ที่นั่งตรงนี้กันนะคะ มาดูเมนูที่เราสั่งวันนี้กันนะคะ ก็คือทีรามิสุนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่เย็นค่ะมาชิมทีรามิสุกันนะคะ อืม หวานอร่อยเลยค่ะ คาปูชิโน่เย็นก็อร่อยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปกินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ บันไดของที่นี่ก็จะมีลักษณะเป็นบันไดเหล็กนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอเปลยวนเลยนะคะ นั่งเล่นชิลๆได้เลยค่ะ ข้างบนนี้ก็จะไม่มีที่ให้นั่งกินนะคะ แต่ว่าสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ มองจากข้างบนลงไปข้างล่างก็สวยนะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาที่ร้านหนึ่งคิทเช่นได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ